ในปัจจุบันสุขภาพที่ดีคือคำตอบของการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ทุกคนต่างให้ความสำคัญกับสุขภาพมากขึ้น เราขอเสนอ The One Coffee Gold กาแฟเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์ต่อร่างกายคุณ นอกจากรสชาติที่กลมกล่อมหอมอร่อย The One Coffee Gold ยังมีส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าทิเบตจากอเมริกา เห็ดหลินจือคัดสรรอย่างดีในปริมาณเข้มข้นมากถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อหนึ่งซอง ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพของคนที่คุณรักมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลดระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงตับและไต ช่วยส่งเสริมการทำงานระบบทางเดินหายใจ เพิ่มภูมิคุ้มกัน และช่วยเพิ่มโอกาสในการมีบุตร The One Coffee Gold หนึ่งถุง บรรจุ สิบห้า ซอง ซองละ ยี่สิบ กรัม ปริมาณสุทธิ สามร้อย กรัม ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เพราะเราให้คุณมากกว่าสุขภาพที่ดี The One Coffee Gold